สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านค่ะ เอ๊ะวันนี้เรามาทักทายศิลปินตลกรุ่นผีนะคะ กับพี่ไก่มกจ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องหวัดดีครับหวัดดี
โอ้พี่ไก่บายดีนะ
คนดูทางบายดีครับบายดี
บายดีตอนนี้ทำอะไรอยู่ไหนมาพี่
ตอนนี้ผีลักๆก็เป็นสะพานบุญนะ
เป็นสะพานบุญ
เรียกง่ายๆถ้าบ้านเราก็ มักกะทายกอะไรแบบนั้นแหละเป็นโคศก
อ๋อ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
บอกบุญที่วัดบางจากเนาะ
อ๋อวัดบางจากนะ
วัดบางจากปากเกร็ด
พี่ไก่มกจ๊กนี่เป็นศิลปินตลกนะคะ อยู่ในวงการมากี่ปีแล้วพี่
ผีเริ่มเล่นตลกตั้งแต่ปี26
ตั้งแต่ปี26
ปี26ตอนนั้นเรียนปวชด้วยเนี่ย
ตอนนั้นน้องควบหนึ่ง ปวช
เรียนปวช
อ๋อ
ซึ่งก็ไปเจอ เพื่อนที่เรียนด้วยกันนี่แหละ
อ่า
เพื่อนที่เป็นอาจารย์ที่สอนเล่นตลกเนี่ย
ค่ะ
มันเล่นมายากลไง
อ๋อ
เล่นมายากลนึงเราก็ชอบอยู่แล้วไงก็
อ่า
ไปเที่ยวไปเล่นด้วยกันน่ะมันก็เลยชวนมาเป็นผู้ช่วยมายากลก่อน
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งก็เห็นเราเป็นคนเล่นเก่งอัตยาดี
อ่าฮะ
ก็เลยเล่นตลกมานั่นแหละตั้งแต่นั้นแหละ เล่นไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วย
ค่ะ
ตอนขึ้นปี2นั้นก็ ไปเล่นตลกวงทหารพรานเลยนะ
อ๋อ
วงสันตินิมิต
อ๋อสตินิมิต
กรมทหารพรานที่ 45 พ.ศ.
ตอนนั้นพอซ่ออะไรพอซ่ออะไร
2527
ตอนนั้นน้องประมาณ2 ขวบ <laughs> ยังไม่รู้อะไรดีแล้วปัดพื้นบ้างที่นั้นแล้ว
ก็ไปอยู่ ทหารพรานมาหลายปีนะ
อืม
อยู่วงทหารพรานมาประมาณ5 ปี
อืม
5 ปีแต่ว่าช่วงอยู่ทหารพรานนั้นได้มีโอกาสไปเล่นวงลูกทุ่งน้อง
โอ้
สมโพธิดวงสมพงษ์
อ่าฮะ
รักชาติศิริชัย
อ่า
เขาคาตลกไงเขาไปเดินสายใต้เขาคาตลก
อ่าฮะ
ซึ่งเขารู้ว่ามีวงทหารพรานโอ้ตอนนั้นตลกผีนี่ใช้ชื่อว่าตลกคณะ
อ๋อ
ไข่ปิ้งดังมาก
ไข่ปิง
ดังมาก
โอ้ดังมากสมัยนั้น
ดัง วงทหารพรานนี้
น้องยังไม่รู้จักคำว่าตลกที่ตอนนั้น2 ขวบ2 ขวบอยู่เลย ใช่ปันเวลาที่นั้น
นั่นแหละ ไอ้ผีค่ำเลยตอนแรกว่าโอ้ยโคตรดีใจเลยได้ขึ้นไปเล่นวงลูกทุ่งกันเนี่ย
อ่า
คิดในใจว่าเดียวได้นอนโรงแรมได้จีบห้างคืออะไรแบบนั้นความคิดเราเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ตีได้พอไปปุ๊บ พอเขาเลิกเล่นที่วัดก็นอนใต้เวทีเลย
อ๋อตอนนั้นได้ไปที่
เพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นวงใหญ่เหมือนวงพุ่มพวงวงสายัณห์เลยแบบนั้นเนี่ย
อ๋อ อ๋อจ้ะ
ก็ตอนหลังก็มา มีโอกาสก็ได้ไปขึ้นเวที ตรงหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์งานประจำปีงานชักผา
อ๋อ ค่ะ อืมอืม
วันนั้นรู้สึกจะมี พี่แอลยอดรัก
อ๋อ
พรศักดิ์ส่งแซง
อ๋อ
พิมพาพรศิริ
อื
ซึ่งก็มีโอกาสไปเล่นตลกวงพิมพา
ม อ๋อจ้ะจ้ะ
เขาให้ตอนนั้น โอ้ยปี27เนี่ยเขาให้คืนละ300กัน
โอ้
คืนละ300ต่อคนนะ
อ๋อ
เล่นตลกอ่ะ
เออแสดงว่าสมัยนั้นก็คือว่าเยอะเลยนะ
คืนละ เอ้าโอ้ยปี27 ถือว่าเยอะนะเยอะก็
300 ถือว่าเยอะนะ สมัยนั้น อืมอืมอืม แซ่บที่เป็นเวลา
พอว่า มาเปลี่ยนชีวิตตอนเกณฑ์ทหารจริงๆพี่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารหรอก
อ่า
เป็นพลอาสาพิเศษไม่ต้องขัดเรือทหารแต่เราอยากขัด
ค่ะ อ่า อ่าฮะ
เราไปยิบใบดำใบแดงนี่สัสดีเห็นหน้านี่เขาอย่างตามเลยว่ามาทำไร
อ่า
ผีบอกมาขัดเรือทหาร
อ่าฮะ
เขาว่าโอ้เหยียดพร้อมเดี๋ยวทีบหน้าแล้วมึงเป็นทหารผ่าน มายิบเพื่อเอาแล้วเพื่อมึงอยากยิบแล้วถ้ามึงติดติดเข้าไปเลย
อ่า อ่า อ่า
ปรากฏว่าผียิบตึงผีติดทหารเรือ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ต้องใช้สิทธิ์เลยไปอยู่ทหารเรือ2 ปี
อ่า
โอ้ไปสร้างชีวิตความสนุกสนานให้เพื่อนทหารเรือเนี่ย
อ๋อจ้าจ้า
อยู่2 ปีเต็มๆหลังจากนั้นก็มาใช้ชีวิตในกรุงเทพ
ค่ะ
ก็ไปดูเข้าไปที่ เพื่อนพาไปเที่ยวคาเฟ่อะไรแบบนั้นเนี่ย
อ๋อคาเฟ่คาเฟ่
ไปเห็นตลกเล่นนะ
พระรามเก้าคาเฟ่ตอนนั้น
ยังตอนนั้นมีคาเฟ่เยอะ
ยังไม่ถึงดี นะคาเฟ่เยอะ
ผีก็ ไปเที่ยวดู
เออเที่ยว
ไปเห็นตลกเขาเล่นนะผีก็ไปนั่งดูผีว่าเอ๊ะกูเล่นอย่างคำว่าแล้วนะความคิดเราเนี่ย
ไม่พี่ก่อนสุราษฎร์ใช่ไหม
มัน
ได้พี่มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ปีพศอะไรตอนนั้น
โอ้ผีอยู่กรุงเทพไปมานะ
ตั้งแต่เกิดเลยไม่รู้ว่ามันบือ
ไม่
เออพี่มาอยู่กรุงเทพ
ตอนเด็กๆผีชอบเที่ยว
อ๋อพี่จับเที่ยว
เวลาโรงเรียนปิดเลยไปนะผีมากรุงเทพมาพักบ้านนาพักสวนสยาม
จ้า อืม อืม อ่า
ใช้ชีวิต หลังจากไอ้ปลดทหารมานะจริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่า
ไม่ได้ทำอะไรอยู่2 ปีเที่ยวอย่างเดียว
อ่า
ทีนี้ เพื่อนชวนไปดูตลกไงซึ่งเราไปเห็นตลกในคาเฟ่นะไปดูตอนนั้นที่บางกะปิ
อ่า อ่า
พี่ไปดูนะ เล่นไม่มีความค่ำเลย
อ่า
ผีคิดในใจนะโอ้ยนี่ถ้าเป็นเราเล่นนี่เราค่ำวันนี้เนี่ย
อืมพอเราชอบตัวแล้ว
พอดีมา ได้
เราไม่ค่อยเต็ม
พอเราเล่นอยู่แล้วเรามีประสบการณ์เยอะ
ค่ะโอเค
จังว่าดีจังว่า
อ่า
เพื่อนขึ้นมาจากภูเก็ต
อ่า
มันก็เลยชวนไปสมัครอยู่วงยอดรักไง
อ๋อ
พี่ก็เลยไปสามแยกไฟฉายตรงสายใต้เขา
อ่า อ่า
ไปถึงก็ไปสำนักงานพีเอลเลยเจอพีเอลพอดีแกจำได้แกก็ถามอ้าวทหารมาทำอะไรบอกมาเนี่ยจะมาสมัครเล่นตลกกับพี่เอ้าก็ได้พอดีเลยเนี่ยพี่กำลัง
อ่า
จะไปเล่นต่างจังหวัดเดี๋ยวบ่าย 3 โมง มาขึ้นรถเลย
อ่า
เราก็ดีใจเนี่ยว่า
อ่าจ้าจ้า
พอออกมาจากสำนักไอ้ ยอดรักตอนนั้นเลยมาเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง
อืมจ้าจ้า
มันเอ็นปุ๊บมันเข้ามาทักมันว่าไอ้ไก่มาทำอะไรเอากูมาสมัครวงยอดรักไอ้ฮาระดับมึงมันไม่ใช่ลูกทุ่งแล้วมึงต้องเล่นคาเฟ่มึงขึ้นรถกูเลยเดี๋ยวกูพาไปเล่นคาเฟ่
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
ใจหายน้องขึ้นรถเลย
เออ
ผีจำได้เลยนะไปเล่นทีแหลกเลย
ไปเลย
ไอ้โรงนั่ง แอมบาสเดอร์ตรงสะพานข้าว
อ่า
โอ้ไปเล่นมุกนักเรียน
เออ
ซึ่งผีเป็นคนปู้นะตอนนั้น
เออ
เล่นคณะแหลกในกรุงเทพนี่โจ๊กอิสระ
ค่ะ
ทำโจ๊กอิสระกันก็เล่นโจ๊กอิสระพักหนึ่ง
อ่า
ทีหลัง เริ่มขยับแล้วเพราะว่า เริ่มมีแมวมองมาเยอะ ตอนหลังไปเจอไอ้ตูตาหวานนี่แหละ
อ๋อพี่ตูตาหวานอ่ะพื้นลา
ไอ้ตูออกมาจากหนากล้วย
อ่าโอเค
ซึ่งมาทำทีมซึ่งมาชวนผีไปทำนะ
อ่า อ่า
ตลกคณะ500อุ้ย
500
งานดีงานดีเล่น
โอ้ทีนี้ก็หลายเล่นตามคาเฟ่ทีนี้
ทีหลังไอ้ตูมันไม่ค่อยสนใจงานไง
อ่า
ก็เลย ยกเลิกหา500มาทำทีม
อ่า
แฮปปี้ฮา
ให้พี่ฮะ
ทีหลังก็ได้นิดเดียวยกทีมขึ้น พี่หน่อยเชิญยิ้ม
พี่หน่อย
หน่อยผมงออปฏิเทเทนา
พี่หน่อย ทศ พี่หน่อยปฏิทินโอเค
เขาออกมาจาก ไอ้เนี่ยอิสระเดือนเพ็ญ
โอเคโอเค
เขาก็มาสวมทีมเลยเอาทีมขึ้นไปสวมเลย
อ่า
ตอนนั้นเล่นกัน เป็นตลกที่แบบ เล่นมันมาก
อ่า
เล่นแค่4 คนนะเล่น4 คนมีพี่หน่อยมีพี่
อืม อืม
มียายทอมมี่นะตอนนี้เสียไปแล้วยายทอมมี่ไอ้แมว
จ้าจ้า อืม
แล้วก็มีเตี้ยอุบลเป็นคนเตี้ยที่น่ารักมากแล้วเขาจะเล่นคู่กัน
อ่า
แล้วเวลาไปเล่นคาเฟ่เนี่ยสี่คนนะ backup 4 ชิ้น เล่นมุกชุดด้วยนะเล่นมุกชุด
อืม
เอาเป็นว่า คณะหน่อยโบแดงเนี่ย
ค่ะ
ตอนเล่นกับพี่น้อยเนี่ย
อ่า
เป็นอะไรที่เล่นแบบเล่นสนุกอย่างแรง
อ่า
เล่นกับ4 คน 5นะ
อ่า
คิดว่าพันเนี้ย คณะโน้ตลง
อ่า
ธนบุรีพลาซ่า
จ้า
โน้ตเชิญยิ้มลงปุ๊บ คณะหน่อยบัวแดงขึ้นเสียบเลย
เออ
ต่อจากคณะหน่อยบัวแดงอ่ะ
ครับผม
เป็ดเชิญยิ้มตอนนั้น
อืม
พี่หนูเชิญยิ้มกำลังมาแรงทีม้มาแรงเลย
โอ
คิดดูว่าเล่นเนี่ย
พี่หนูเชิญยิ้มนี่หนูคลองเตยใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเคว่าปรือลาทีนั้น
พอเราเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ย พี่หนูบอกให้คั่นเพลงก่อนเลยอะ
อืมไม่กันพี่
เพราะว่าถ้าเล่นต่อตายเพราะว่า มันขำมาก
อ่า
ขำมาก
อ่าแล้วไงต่อ
ก็เล่นไปสักพักหนึ่งคราวนี้พี่เต๋อเชิญยิ้มออกมาจากพี่โน้ต
อ่า อ่า
เขาก็ให้คนมาทาบทาม
อ่า
คราวนี้เราก็ต้อง อยากก้าวหน้าไง
อ่าโอเค
เราก็กระโดดขึ้นเต๋อเชิญยิ้ม
อ่าอ่า
เราก็ได้ไปรู้จักไอ้เหลือเฟือตอนนั้นยังไม่เป็นเหลือเฟือนะยังใช้ชื่อดักแด้อยู่
อ่า จ้ะตอนนี้เราเข้าสู่ภาษากลางบ้างนะคะเมื่อกี้เราแหลงใต้กันมาเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวเผื่อบางคนก็ฟังใต้ไม่เข้าใจนะคนที่มาชมคลิปนะ
นั่นแหละ ก็ไปรู้จักกับเหลือเฟือก็เล่นกับพี่
แล้วไงต่อ
ก็ไปเล่นกับพี่เต๋อโอ้ยไปเล่นวันแรกนะคืนแรกอะ
อ่า
เลิกกี่โมงรู้ป่ะ
อืม
6 โมงเช้า
อ่า
เลิกที่ วิลล่าดาราเพชรบุรี
อ่า อ่าอ่า
ออกมาจากคาเฟ่เนี่ยอุ้ยสว่างแล้วแต่ข้างในคนยังเยอะนะ
อ่า อ่าอ่า
เพราะตอนนั้นคาเฟ่นี่บูมมากเลย
อืม
โอ้อยู่พี่เต๋อพอเรากลับมาแบ่งเงิน จากเคย อยู่พี่หน่อยนะแบ่งกันคนละ 2,000 พันกว่าอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ไปอยู่พี่เต๋อวันแรกเนี่ย ค่าตัว 4,000 กว่าบาท
โอ้โห
ตกกระใจเนี่ย
ครับ
เราก็ถามพี่เต๋อว่าอันนี้ต้องแบ่งกับใครไหม
อืม
เขาบอกไม่ใช่ของไก่คนเดียวหรือมันน้อยไปบอกว่าเยอะไปไหม
อืม
ก็ตั้งแต่นั้นก็อยู่กับพี่เต๋อมา
อืม
จะใช้เชิญยิ้มก็ได้ตอนนั้นก็ไม่ใช้นะ
อืม
คือแล้วก็ ตอนหลัง หยุ
อืม
ดก็แยกย้ายกัน ทีมพี่เต๋อยุบ ไอ้เหลือก็ออกพี่ก็ออกจำได้เลยมาแยกกันตรงไอ้สะพานไทยเบลเยียมตรงเพลินจิต
อืม
แล้วแยกย้ายกันว่าเอ้ยเดี๋ยวมีโอกาสเจอกันใหม่
ค่ะ
จริงๆมีหลายทีมนะที่ อยากเอาไปอยู่พี่ก็เลยไม่อยู่เบื่อกลับไปบ้านเลย
อืม
กลับไปอยู่สุราษฎร์อ่ะ
ค่ะ
กลับไปอยู่สุราษฎร์ ไปอยู่ ดูแลร้านอาหารให้พี่ชาย
อืม
รายได้วันหนึ่งก็ วันละ800ได้แน่ๆเงินเดือน 8,000 ต่างหาก
อืม
อยู่บ้านนอกโอ้ยเดือนหนึ่งตั้งหลายหมื่นนะก็อยู่ได้ฮะ
ค่ะ
ทีนี้จังหวะชีวิตมันเปลี่ยน
อืม
มีปัญหาชีวิตเล็กน้อยก็เลยตัดสินใจ ขึ้นกรุงเทพอีกทีตอนนั้นไอ้เหลือดังแล้ว
อืม
ตอนนั้นเป็นเหลือเฟือแล้วเหลือออกจากจตุรงค์
อืม อืม
ไอ้เหลือก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามึง มีปัญหาอะไรก็ขึ้นมาหากูนะจำได้เลยขึ้นมาครั้ง
อืม หลายคนอยากรู้จักอยากดูคลิปเก่าๆไปดูหาดูในยูทูบ
ใน YouTube พิมพ์ไปเลยตลกคณะเหลือเฟือ
<laughs> อ่า
โอ้
มีเป็นร้อยอ่ะ
มีเป็นร้อยชุดแล้วเมื่อก่อนเนี่ยขาว
เออ ค่ะ
ขาว
อืม
ไม่อ้วนไม่อะไรนะโอ้
เออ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 
เอาเป็นว่าตอนนั้นนะถ้าเป็น นักศึกษาก็เรียกว่าเป็นดาวมหาลัยนะเว้ย
โอ้ยดาวมหาลัยนะคะ
<laughs>
ไม่ธรรมดานะฮะดาวมหาลัย
เรา ไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยเลยโอ้ยตอน
เออ
ก็อยู่กับเหลือมาตั้ง อยู่กับเหลือเฟือมา9 ปีนะ
เออเออ
อยู่มา9 ปี จนสุดท้ายก็ แยกออกมา
อ่า
มันก็เป็นวัฏจักรนะ
อ่า
แยกออกมาตกงานอยู่ ไม่ได้ตกหรอกมีคณะสุเทพศรีใส
อ่าอ่าอ่า
คณะแป๋วบ้านโป่ง
อืมอืมอืม
คณะจักรบุ๋ม
อ่า
ผู้กองสมาร์ทไอเอ๋เชิญยิ้ม
อ่าจ้าจ้า
นั่นแหละชวนไปอยู่อะไรเงี้ยก็เลย
อืม
ไปกับไอ้บุ๋มครั้งหนึ่งไปออกรายการหม่ำโชว์
อ่า
ไปพี่หม่ำยังแซวเลย
อ่า
ถามว่าทำไม ไม่ทำทีมเอง
เออ
เราไม่อยากแบกภาระไม่อยากแบกภาระเคยเอาแบบว่าฉาบฉวยดีกว่าฉาบฉวยแล้วก็
อืม จ้ะ อืม อืม
พาคนนู้นคนนี้ไป ก็ออกมาจากไอ้เหลือได้ประมาณสัก2 อาทิตย์
อืม
มีรายการหนึ่งเขาให้ไปแคส
อืม ค่ะ
รายการเฮงเฮง
อ๋อเฮงเฮงสมัยนั้นดังนะเฮงเฮงดังนะ
ก็เลยไป cast ที่แกรมมี่ชั้น
อ่า
23ไปปุ๊บเราเห็นเลยนะเฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะได้เหรอวะเพราะว่าไปเห็นเนี่ยนั่งกันอยู่ประมาณ10 กว่าคนนะ
อ่า
ตลกแบบลุ่งๆเลย
อ่า
กำลังลุ่งเลยตัวดิ้นทั้งนั้นเลย
เออตัวที่หนึ่ง
ตัวติดอ่ะพูดง่ายๆไอเราเป็นตัวปูไงเอ๊ะกูจะได้เหรอเขาก็เลย
อ่า อ่า
ให้ cast แบบว่าเหมือนเราเล่นคาเฟ่อะ
อ่า
คราวนี้พี่ดวงดีตรงที่ว่าเราเป็นตัวปูแล้วเราเนี่ยเป็นคนคุม มุก
อ่าฮะ
หมดไง
ค่ะ
เราก็จำได้หมดเลยนะเขาให้เราเข้าเล่นกับคนนี้เราก็เล่นได้ว่าไอ้นี่เล่นอะไรเราเคยเห็นนี่
อ่าจ้าจ้า
เราต้องรับยังไงมึงอ้าปากมาอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ได้คิดเลยนะโอ้ยพี่เข้าไปเคสคนเดียวตั้ง 5-6 รอบนะ ทีนี้พอตัวดิ้นกับตัวดิ้นเขาเข้าไปเนี่ยต่างคนก็ต่างเล่นกัน
อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็แยกย้ายกลับ พอเช้ามาโทรศัพท์มาเขาโทรมาพี่ไก่ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้พี่ว่างไหมบอกทำไมครับ พี่ได้คิวประจำนะ
อื
โอ้ตอนนั้นได้ใหม่ๆโคตรดีใจนะ
ม ค่ะ
เพราะว่าอัด เทป สตาร์ตตอนนั้น 3,000 เว้ย
เออ
โอ้ตอนนั้นได้เทปละ 3,000 ก็ดีใจแล้วเพราะว่าเดือนหนึ่ง
อ่า
อัด4เทปมั่ง5เทปมั่ง
อืม
คราวนี้มันเวลารับเงินเนี่ยมัน รับเป็นเช็คไง
ครับ
รับเป็นเช็คเดือนหนึ่งไปรับมั่งแต่ว่าหลังๆ3 เดือนไปรับครั้งหนึ่งมันจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเพราะว่า ทุกคืนเราเล่น คาเฟ่อยู่แล้ว
อืม
มันมีเงินหมุนเวียนวันหนึ่ง 2-3 พันอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมไอ้เงินรายการเราก็เก็บไว้เป็นเงินก้อน
อืม
ก็อยู่รายการเฮงๆมาตั้งแต่ช่อง 3นะช่อง 3แล้วก็จนย้ายมาช่องวัน คราวนี้รายการมันนานมากมันนาน ต่อจากรายการสามหนุ่มสามมุมอ่ะ
อ๋อสามหนุ่มสามมุมกำลังดังนะ
ใช่ เฮงเฮงนี่ประมาณ 18-19 ปีก็ พออาม่าแกมาเสีย
อืม
ก็พูดง่ายๆว่าไม่มีตัวตายตัวแทน
ค่ะ
ละครมันก็ต้องยุบไปตอนนั้นยุบเยอะนะ ผู้กองเจ้าเสน่ห์บ้านนี้มีรักอะไรก็ยุบพร้อมๆกัน
อ่า
ก็จะเหลือตอนนี้มีรายการอะไร น่าจะเป็นต่อมั้งที่ยังอยู่นะซิทคอม
อ่าเป็นต่อเป็นต่อ เป็นต่อนี่อยู่มานานแล้วเนาะ
โอ้ ใช่แล้วตอนนั้น
อยู่มานานแล้ว
อยู่รายการเฮงๆนะเวลาไปรับเชิญน่ะเราก็จะรับเชิญรายการเป็นต่อมั่งบ้านนี้มีรักมั่งคือจะเวียนอยู่ในซิทคอม
อ๋อ เห็นอยู่เห็นอยู่หนูเห็นอยู่หนูว่าเออเห็นอยู่
แล้ว เวลารับงานนอกเนี่ย
อืม
ไปกัน3 คนก็มีไอ้แหน่งแหม่งจ่ายเนี่ยที่อยู่กับไอ้บอลน่ะ
อืม
ไอ้แหน่งนี่เป็นปลาช่อนชื่อนะชื่อไอ้ช่อน
อืม
พี่นี่ปลาบู
อืม
สีหลอดนี่ไอ้ดุกปลาดุก
อืม
มีอยู่งานหนึ่งเขารับงานให้ ไป3 คนคนละหมื่นโอ้ยโรงแรมอย่างดี
อืม อืม
ตอนนั้น
อื
มีค่าตัวแล้วก็มีละครก็สบายหน่อยนะฮะวันนี้พอ
ม อืม
เฮงๆเขา ปิดไปละครปิดไป คาเฟ่ก็เริ่มไม่มีแล้ว
อืม
พอหมดยุคคาเฟ่แล้วคราวนี้เราก็ต้องหาอะไรทำแหละหาอะไรทำ ก็จะไปบอกบุญไงพอดีเราเป็นคน วาทศิลป์ดี
อืม
ชักชวนคนทำบุญดี ไปงานวัดงานนู้นงานนี้ก็โอเคปัจจุบันก็ถามว่า อยู่ได้ไหมก็อยู่ได้นะ
ค่ะ
ก็อยู่ได้ ตอนนั้นเจอต้นน้ำ
โอ้โหเรารู้จักกันมาเป็น10
ครั้งแรกที่ไหนวะ
กว่าปีแล้วกับพี่ไก่นี่โอ้โหอยู่ก่อนแกเข้าวงการตลกตอนนั้นหนูใช้ชื่อดีเจต้นน้ำสาวใต้อารมณ์ดี
ตอนนั้นเป็น
เออสาวใต้อารมณ์ดีเออนะรู้จักกันมาเป็น10
ดีเจสาวใต้ลมดี
กว่าปีแล้วค่ะกับพี่ไก่มกจ๊กเนี่ยนะเข้าอยู่วงการตลก
แต่ว่า พี่ อันนี้พูดตรงๆนะ
จ้ะ
คือเราชอบตรงไหนมันเราชอบตรงที่ว่า เป็นคนที่แบบ กล้าแสดงออก กล้าแสดงออกนี่สมัยก่อนเจอกันบ่อยแต่ไม่เคยคุยกันนะ
อืม
ไม่เคยคุยกันไม่เคยคุยไม่เคย
อ๋อนั่นใครคนนี้ วันนี้ใคร
เคยคุยกัน
เด็กส่งทัวร์คะ
ชัยโยชัยโยโหยิ้ว
อ๋อเฮ้ยพี่เหมือนเห็นอยู่ในทีวีสวัสดีค่ะ
เคยคุยอ้าวนี่กำลังถ่ายทอดเขาทรายอยู่เหรอ
พี่ โอ้ โหตอนนี้ <laughs> เอานั่งก่อนนั่งก่อนเร็วนั่งก่อนนั่งก่อน
ถ่ายทอดสดแม่เฮ้ยมาดีไม่บอก จะบอกว่าเขาคอ
โอ้โหนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เอานั่งก่อนก็ลุกก่อนจะได้นั่ง
สัมภาษณ์
นั่นไง
หน่อยเร็วๆนั่งคุยนั่งคุยก่อนนั่งคุยนั่งคุย
เอา
โอ้โหนี่พี่ชัยโยครับชัยโย
เอาปลาไข่มาขาย
ดอกกระโดดอ๋อนี่ขายปลาไข่โอ้นี่ปลาไข่พี่ชัยโย
ปลาไข่ ขายปลาไข่
ขายอยู่ที่ไหนตอนนี้
เอาไป2 ถุงเลย
อ๋อแล้ววันนี้มาขายอยู่ที่ไหนกันเนี่ยพี่มาขายอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เอาอีกดิจะขาดทุนหรือเปล่า
ไม่ขาดเราไปฮะ
อ๋อเดี๋ยววันนี้มาขายปลาไข่อยู่ที่ไหน
ยุ้ย
ขายปลาไข่อยู่ที่งานวัดจ้ะ
ปลาไข่
อ๋องานวัดอ๋อวัดอะไร
ฮะ
วัดอะไร
วัดโกกระอะไรนี่วัดอะไรวะ
วัดโปรเกต
เฮ้ย
วัดโปรดเก
โกดกากไหน
เปิดเกต
เนี่ยแม่งเจ้าว่าจะไม่เข้าวัดอยู่ตรงนี้
แล้วพี่ไก่ มกจ๊กเนี่ยเขามาขาย
นี่
ข้าวขนมจีนน้ำยา
ก่อนท้องเสีย
โอเค
คือสำคัญ
สามารถต่อท้องเสีย
ทำไมไม่เอาไปซ่อมล่ะแน่ หน้าเวทีเนี่ย พี่เป็นคนที่ไม่หนึ่งคือไม่ประมา
อืม
คณะเหลือเฟือเวลาเล่นนะงานเยอะนะสมมุติว่า พี่ขึ้น เล่นที่ธนบุรีพลาซ่าปุ๊บใช่ไหม
อืม
พี่ขึ้นไปตีป่าเขาเรียกว่าไปตีป่าก่อนพี่จะมีคู่อยู่คนหนึ่งตอนนั้นจะเป็นไอ้หลอดนะเล่นคู่ปุ๊บพอสักพักไอ้เหลือมาชาวคณะขึ้นปื้อ
อืม
พอเข้าล็อกไอ้เหลือแล้วพี่กับไอ้หลอดจะไปก่อนเลย
อืม
ไปขึ้นรอที่กรุงธนเพราะเวลามันเบียดกันตอนนั้นงานเยอะมากงานเยอะคณะเหลือเฟือนี่เล่นวิลล่า2 รอบพระราม 9 2 รอบ
อืม
แล้วก็ตีมาฝั่งธนไปเล่น จุดสำคัญนะ ทำยังไงล่ะ ให้คนดูหันมามองเราแล้วเรา
นั่นมีความสุขกับเราอ่ะ
ใช่
อืม
หนึ่งเวลาเล่นเนี่ยเราอย่าไปมุ่งเราอย่าไปมุ่ง การ entertain นี่หมายถึงว่า คุณต้องดูด้วยไอ้คนนี้เล่นได้ไหมแย่ได้ไหมอะไรอย่างนี้
เอออย่าได้ไหมเออ
ใช่ไหม
ต้องดู
เพ ราะว่า ตลกสมัยก่อนที่มันมีปัญหากันบ่อยๆเพราะว่าไปเล่นแล้ว บางทีแขกเขาไม่คิดว่าเล่นนะเขาคิดว่าก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้น
อืม
ต้องดู
ต้องดูว่าใครเล่นได้ไม่ได้
เขาเรียก ต้องใช้ไหวพริบอ่ะ
ต้องดู
มันสอนกันไม่ได้มีหลายครั้งนะเวลาไปเล่นปุ๊บเนี่ยแขกถามพี่เลย พี่ไก่วันนี้เล่นมุกอะไร
อืม
เราก็บอกได้คำเดียวนะเพราะคณะเหลือเฟือจะไม่ เน้นเรื่องชุดนะจะเล่นหยิบสดมากกว่าเราก็บอกยังไม่รู้ครับ เพราะยังไม่ได้ขึ้นเวที
อืม
พอขึ้นไปปุ๊บเหมือนคณะเหลือเฟือจะคุยอย่างเดียวว่า ไอ้เหลือจะถามพี่เลยไก่จบมุกอะไรดีวะเฮ้ยเหลือเดี๋ยวจบมุกนี้นะโอเคเอาแค่มุกจบรู้ว่าจบ แต่มุกหัวมุกอะไรตรงกลางอ่ะส่วนมากจะเล่นสดแล้ว มันจะสนุก มันจะสนุก บางทีเล่นเล่นจนเพลินเล่นจนลืม เคยมีนะเล่นจนลืม ไอ้เหลือเลยลืมหัวหน้าคณะเพราะตอนนั้นโอ้ดังมาก น้องหยกเอ้ย ไอ้ดาวเอ้ยไอ้อู๊ดเป็นต่อเอ้ยโอ้เยอะไอ้แสก ที่เหมือนไอ้เสกเนี่ย
อืม
โอ้ย คณะเหลือเฟือสร้างคนเยอะแล้วมีคนแค่ เยอะมาก
อืม
ตอนนี้ก็ตายไปหลายคนแล้วตายไปหลายตัวแล้ว
<laughs>
ตายไปหลายคนแล้ว
โอเคนะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพอดีว่า ประวัตินี่
เยอะเยอะ
ยังโอ้โหถ้าพูด
เอาเข้า
ไม่จบเอาคร่าวๆคร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันแค่นี้ก่อนเลยคือวันนี้ พี่ไก่เนี่ย มาขายขนมจีนอยู่ที่งานวัดอะไรนะ
วัดโปรดเกต
อ้าวเรามา นั่งทานขนมจีนกันนะคะวันนี้ก็ฝากกันไปด้วยคุณผู้ชมคะงานหมดวันไหนพี่
วันอาทิตย์เนี่ยวันที่ 23
วันที่นี้ ก็แวะมาทานขนมจีนมากินขนมจีนนะคะที่วัดโปรดเกตนะคะปากเกร็ดนนทบุรีนะคะก็
แต่ถ้าอยากจะไปร้านประจำก็หนุนไปวัดบางจากร้าน
วัดบางจากประจำอยู่ที่วัดบางจากเลยขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่
เช้าถึงเย็น
เช้าถึงเย็น
ใช่
นะขนมจีนมีอะไรบ้างน้ำยาอะไรบ้าง
ปกติก็มีน้ำยาป่าน้ำยากะทิมีแกงเขียวหวาน แล้วก็
อืม
บางวันพี่ก็ขายข้าวแกงด้วย
อ
เพราะว่าหนึ่ง
ื ม
ที่ขายเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนชอบทำกับข้าวกินไง
อื
คราวนี้ไหนๆก็ทำกินแล้วขายได้ด้วยเลย
ม เดี๋ยวอยากรู้อีกนิดนึง พี่เล่นอยู่กับพี่เหลือเฟือนี่กี่ปี
9 ปี
9 ปีแล้วหลังจากพี่เหลือเฟือพี่จะเล่นได้เล่นกับใครอีกไหม
แปะบ้านโป่ง
อืม
เล่นกับแปะบ้านโป่งแล้วก็ หยุดเล่นเลย
อยู่เล่นเลย
รับงานเองมั่ง
ได้มาทำคณะเองด้วยไหมทำคณะเองด้วย
ไม่ แต่รับเป็นจ็อบ
อืม
เวลารับงานก็ใช้ชื่อเราเนี่ยไก่มกจ๊กเนี่ย
อืม
เราก็ดึงคนนู้นคนนี้ไป
เหมือนกันทุกวันนี้หนูก็รับงาน ร้องเพลงหนูจะรับงานแบบร้องเพลงนะหนูทำวงดนตรีของหนูนะทำวงดนตรีแล้วก็ส่วนมากยุคนี้สมัยนี้ร้องเพลงมันจะขายดีกว่าตลกพี่หนูก็จะรับงานร้องเพลงแล้วก็เอาไอ้พวกตลกนี่แหละที่ร้องเพลงได้เนี่ยมา
ใช่
entertain ตามงานหนูจะจัดแบบนั้นที่หนูทำอยู่ทุกวันนี้
มันจะเทน เดี๋ยวนี้
ฝากรุ่นพี่ด้วยนะคะติดตามผลงานน้องด้วยนะ
ติดตามเดี๋ยวมีงานมีการเดี๋ยวโยนกัน ได้
ต้นน้ำเชิญยิมโอเคค่ะ
ค้รับครับ
ทำหน้าลิงใส่กล้องไหน โอเคครับนี่คือพี่ไก่มกจ๊กครับและหนูต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะก็ฝากติดตามผลงานหนูต้นน้ำเชิญยิ้มด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องสีฟ้าสีแดงสีดำต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันเลยพากินพาเที่ยวพาชมพาเพลินโดยต้นน้ำเชิญยิ้มจะพาไปไหนอะไรยังไงเม้าท์มอยกับใครที่ไหนติดตามช่องเราไปเรื่อยๆนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับเจอกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ไก่ครับขอบคุณครับโอเคครับเย้
บ๊ายบาย สวัสดีครับนี่ครับ